คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้คือผมพอกับข้าวต้อนแรงอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Muay Thai Champion นะเติมมา500 บาท จัดเป็ดยี่ไปก่อนเลยไป มาดิก็มาดิก็มาดิ หยุด ลดเบ็ดจ้ะไม่น่ารอด มาดิ เอาหน่อยเพื่อน ก็มาเด้ก็มาเด้ มาไปเกมแรกมาแล้วนะ ไป อยากไงโอ้ยตัวเดียวเพื่อน มากันเยอะๆหน่อยดิ เอาแล้วไง โอ้ยมาทีละตัว โอ้โหเอาแล้วไง มาสัก3ตัวพร้อมกันดิเพื่อน โอ้ยังไม่มาว่ะ2ตัวก็ยังดี โบ โอ้โหสวย2ตัว โบโอ้โหไกลเกินเพื่อนไปทำไมหลังสุดอ่ะ โอ้โห บ้าเอ้ย จบเลย570 บาท ไปกันต่อ ไปกันต่อ ยังไงยังไง ยังไง2ตัวเต็มแบบนี้บอ200ปรับเป็ดเลยนะ ไปเบตจี้ดีกว่านะ เฉิงตึงตึงแบบนี้เรียบร้อยนี่ไง นี่ไง โอ้เหลี่ยมนี้พี่ชอบ ไปดี3ตัวมาเลยเพื่อน โอ้ย2ว่ะ เกือบโอ้โหแล้ว ดีดไปข้างหลังเพื่อ โอ้โห ข้างหน้าหน่อยดี โอ้โหดูบัน มันจะไปข้างหลังแบบนี้ไม่ได้เพื่อน มันไม่ได้รายการจ่ายโอ้โห แค่กระติดเดียว320 บาทนะ หนักว่ะ ไปเลย bet 50รู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่องกันไปเลย รู้เรื่องกันไปเลย หมด หมดเหรอ ไม่มีทางหรอก มาดิ มาดิ 3ตัวไปเลยเพื่อน โอ้โห งานหยาบ แล้วไปหลังสุด โอ้ย อยู่ในเส้นทาง โอ้โห ตัวเดียวอีกแล้ว เรียงหน้ากันเข้ามา อีกสัก3ตัวได้ไหมเพื่อน มาพร้อมกันไปเลย โอ้โห โอ้โห ดูบันเลียง ดูบันเลียง 3ตัวเต็มแบบนี้ โบ เรียบร้อย รออะไรล่ะ 2,700 บาทนะ 20,000 นี้ แตกทุกดอกขอตัวแพงหน่อยเป็นยังไงแล้ว ฮะ รู้เรื่องนะ 6,312 บาทนะวายนี่ตัวแพงเหรอวะ แพงสุดเลยเหรอ โอ้ดูไม่ได้ อุ้ยแล้วมาอีก2ตัวเอาแล้วกะ รู้เรื่อง ครบเครื่อง เรื่องเชิงมวย 2,825 บาท จบเลยวะ เรียบร้อย ฟรีเกมนี้เราได้มา 12,487 บาท ก็มาดิ ขอดูวายได้ไหม เท่าไหร่ อยากดูวายอ่ะ อยากจังวะ ดูยากจัง ก็เหมือนกันนะ โอเค จบพอเลิกแยกย้าย ใครอยากลองเล่นตามก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ ปักหมุดไว้ให้แล้วนะจะกดเข้าไปดูกันได้นะ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไม่แนะนำให้ทำตาม ให้รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย